สบายดีพี่น้อง
กูก็ตามมาแต่ง
รถไฟ โอ้ยมาแหว่ว่าวนี่เพื่อนบ่าวบอยหาเทิงเติบว่าสิขึ้นมาขอบักพริกก็มาแหว่หันมันเลยเอาบักแตงให้ก็นั่งเว้ากันเทิงเติบ
สบายดีพี่น้อง
บ่าวบอยรับสมัครคนงานมาอยู่ร้านสีเขียวให้ <laughs> ไปกันนี้เบิดเหี้ยกันนี้บักอ้วนกันนี้อื้ออื้อก็ก็ ก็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 
กูก็สิป้างัวไปอยู่ห้านก็
<laughs>
เออกินกินเลย
กินฟรีอยู่ฟรีเงินเดือนก็ได้เพิ่นว่า กูเลยบอกว่าเฮ้ยกูสิมาอยู่กลางเว้นกลางคืนกูก็มานอนกับผัวกูอี <laughs> ไอ้ได้ดับมึง <coughs> เอา ก็แม่นแต่ว่าว่ากลางเว้นก็สิมาอยู่ว่ะ
ไปดีไหม
ไว้ดีปะลุงนะแม่ลูกบ่ไปหาอัน บ่ไปหาเบิ่งเขาดำหน้าน้ำเถาบ่มาอื่นเถาสิไปอีกได้ ไม่ไม่โอ้ยบ่แล้วให้กูอองหั่นนะ บายดีพ่อแม่พี่น้อง
มันน่าสิหายแต่ซ้ำให้
เอฟซีทุกคน มื้อนี้นะ คนงานหาคนนะนะ มึงก็ขึ้นไปสำรวจเขามันมืออีหลีนี่ ไห้มันใหญ่สำได้นี่คนหาคนอย่างได้สามไห้นะ
มันก็ใหญ่ได้เฮ้ยมันใหญ่มันยาวได้
หาคนได้สามหะ
กับหน้าแม่บักดำตัวอันเพิ่นหวานน้ำลังได้แค่
ก็เจ็บเด้
สามให้แล้ว
สามให้นะ ให้เขาสีดำเอา
อ๋อ
ตอนบ่ออกอะไรเหรอ
อืม
โอ้ยมันก็โผล่ดอกเนาะ
โพดอกดำเห็นว่าก็ได้ลงมาขอบักพริกน้ำเจดำพี่น้อง
รวมทั้งเจ้าของน่ะแปดคน
ไปเฮ็ดแจ่วบักพริกดิบ
รวมทั้งยายแปรทั้งพัวอีซีทั้งพ่ออีซีน่ะแปดคน
มันมัน เฮ้อพออีซีบ่ได้ลงดำดอก
กูต้องดำแต่กูไปโรงแรมนี่เราดำอยู่
ที่มี อาโกย อีซีน่ะก็เป็นไข้
ซีก็บ่สบายเฮ้ย
อืม
ตำอีทนั่นพอสั่ง
อืม
อืม
ลูกกินข้าวแล้วพอไก่นะ หรือกินพอปานนั้น
โอ้ยมันยามใดมันบ่กิน
อย่าไปหากินเผ็ดกินเค็มเด้อ
บอกเมียว่าเฮ้ยเอ้ยพากันเฮ็ดเอาซะเด้อหน้านะ
กินคู่มื้อนั่นแหละ
บ้านเต้งมันสิมาตายเฮ้ย
ของบ่ได้โซ่
ยายแปร
แปะ
อันติดเสื้อติดหมอนเนี่ยสิบ่กินข้าวเนาะ
บ่โซ่แล้วมันหักเจ็บ คาร่ำเอาตัว
บ่แล้วว่าเพื่อนกินข้าวนะกินคู่มื้อนั่นแหละ ปิ้งชิ้นหมูน่ะนี่
อืม ไหนประมาณ
ยิงให้มันจินหน่อยติโดด
อืมหนังเขาปลาให้กินน่ะไปเลย
บ่กิน
อัน
ไปกินกุ้ง
เล่าบายนั่นดูขึ้นนะเมื่อเอาก้า
พอใหญ่อ้อยนะล่าสุดกูว่าเพิ่นสิบ่มามาประเงิงประเงิงมันได้ในสี่โมงกูว่าสิเข้าห้าโมงล่ะอ้าว คิดว่าเมื่อเลยคิดว่าสิเอาแต่เงินแต่ห้าสิบบาทน่ะเบิกเงินไปก็ไปเลยห้าสิบบาทเพิ่งมาอีกบางสี่โมงกว่านี่ได้ยังยังอยู่ได้นี่ตอนนี้จักโมงแล้วนี่ น่ะหกโมงสิบนาที ให้พังเบิ่งผลก่อน ผลมันยังสิตกสิตกอยู่
คนเขา
พายุเข้าวิทย์วันที่เก้าที่สิบจั่งอันนั้น พังข่าวนำ ข่าวเจ๊ดำ อาการหนักพี่น้องข่าวเจ๊ดำก็ได้
บ่ได้ว่าแต่เขาอีแม่ คนละภาคทาง
แล้วหน้า เป็น
คนละภาคทางกับน้องอันลุงป้านั่นแห่งกับพี่อภัยลงตายหย่อลงเบิดแถวอัน
คนละภาค
นั่นของพระรา
กกอัน
ทางกับน้องน้องปลา
ก็เริ่มกัน
ขนาดนะเบิ่งห้องพระราในมันพวกหมออกลงนะ
บ่ คนละภาคทางกับหน้าลุงปลาน่ะอั่น
กกหมากหยังกับแม่กกหมากกัน กกหมากม่วงบ่
อืมกูมองขั้นนะ
อืม อืม
หน้าเขาละเช้า
อืมตายหย่อลงอืม
เขาหว่านบ่ หน้าหว่านนะ
เขาหวาน
เออ เป็นอะไรเนาะ อันตราย
ของสีสุกหั่นน่ะหมองเคยเป็นปีแล้วนี่นะปีนี้เอาอีกแล้วตาคำว่ะ
เออ หัน หันแล้วกูบอกให้ไปขี่ไซวันสินดับ
ได้น้ำเอาประจม
หันลายน้ำเอาแล้วมันขึ้นบ่เฮ้ย
ตาคำมาไล่น้ำออกพ้นตกจัง
เอาน้ำ ถาใหม่
โอ
เออ้
พ้นตกแต่ถาเอาน้ำใหม่แล้วปุ้ยไปใส่รถมาว่ะ
อืม
อย่าให้กระน้องนั่นนะ
อีตวนไปเลี้ยงงัวคุมื้อคุมื้อนั่นกูจนสิตายเท่าเอ้ยกูกูเมื่อยกูฮอดอันโลกาดำนาอีกเธอว่าหัวเข่าก็เจ็บใหม่แหละแทบบ่ได้กินหยังไปยืนอยู่เบิดมื้อเนาะเลี้ยงงัวผัดบ่ได้ผูกคือมึง จนได้ย่างจนได้แล่นอยู่หัวมึงสิตายพุ่นแล้วว่าตวนเอ้ยว่ะ อ้าวเพลงหยังสุบาดนี่
แม่นคะแนน
อืมมันมันตั้งอยากเป็นเนาะ
อืมอ่ะอ่ะอยู่
มันตั้งอยากเป็น
อยู่
มันตั้งจากเป็นแม่ป้าเขาหันเด้สนะ เนาะว่าเพิ่น
เออ มันก็เป็นบางท่งบ่จักน่ะเนาะ มันก็บ่ได้เป็นเบิด
น่ะคงตาคำหั่นน่ะกล้างามหางาม
มันตั้งอยากเป็นซี้นะ
แม่ไม่นี่ว่าเขาเองบอกขึ้นเลย
มันแห้งแล้งก่อนเราเนาะตั้งแต่พู้น ยังบ่ขึ้น
วิ่งวิ่ง
พันฮ้องเขาบักหีบติดกันมันดำวิดเนาะเฮ้ยเนาะ
อืมมัน ช่วงหอยช่วงมัน
เออ
อย่างเช่นในช่วงลำลังมันยังหมองอยู่ยังเท่าหละช่วงอ่ะมันก็บอกขึ้นเลย
อืม <coughs>
ของเราแห่งที่อภัยลงอันตรายขนาดตายหยอลงเบิดเป็น
อืม
แต่มันเนาะปุ๊บ
สิบกว่าให้
กลางเว็นน่ะมันมันเจ็บบ่ไข้หรือว่าเจ็บแต่กลางคืน
กับโปรเจกต์มันเป็น
อ๋อ
พออยู่มันเป็น
แต่กลางคืนน่ะมัน
บอกมันนะไหมมันมาน่ะ
กลางคืนน่ะมันหุ้มแรงบ่ อ๋อ บอกยังคันเล่าพื้นชาวบ้านให้กูถ่ายคลิปแล้วกันเด้อจั่งบอก <chuckles>
ว่าเพื่อนเจ้าของนี่แหละ
เออ มือนายพอบักแขกมาอัน ถ้ามีกระสอบแล้วมานำไปเด้อ
บ้านผาย
ขุดดินจะกระสอบอัดภายใน
<coughs> อืม
มันหัวทั้งน่ะ
อืม
จนว่าประชาแยงนั่นนี่นะ
อะตือ สิไปอัดกับไผบัดนี้
อืมเฮ้ยบ่ได้พอสามกระสอบนะ
บ่ ก็เลยว่า นั่นน่ะแรง
บ่
อัดก็บอกไก่เฮ้ย
อืออัดกับบักไก่หั้นแหละ
อันก็บ่ไก่นี่นะ
อือ
มันรู้ไปขายเมื่อห้องนั้นเลย
อืม
เพราะมันห่างใหม่หลายเลย
ปลาสิหลายอยู่ดอกปีนี้ปลาขอปลาดุก
อืมกูดิ้งใส่กระสอบ
เวลาลงใส่เบ็ดมือนั้นได้ปลาดุกสามโตว
นั่นแหละยังว่าน่ะ ปลาดุกนะแมวจงไว้แต่หัวมันน่ะเรื่องอะเหอะได้ดำเอ้ย มันจะขึ้นตะน้องหรือว่าออกตะน้องนะบ่ฮู้เพราะว่าปีนี้เขาบ่ได้ปล่อยปลาพี่น้องเอ้ยในน้องนะ มี
ปลาล้างกับนกมันใส่เพชรทางนั้นกับปลาล้าง
อืม ปลาหลายกูย่างลงไปถ่ายคลิป
เช้านี่มาแต่เช้าๆบ่
มื้อหั่นน่ะก็ยังเสียงตามโลดโหกูว่า
อืม ของอัน แม่เช่นจังเขาเอาเขามาส่ง
นอนพี่บ่โน่บ่เฮามาส่งกบ
อืม
แม่แม่ไม่นี่แล้วว่า กบโลหนึ่งเด้อ
มาให้จินดีกว่าหำบักหำจินหยังลูก
อยู่
ไก่เอ้ย
เฮ้ยอยู่บ้าน
เอากุ้งไปเท่าแล้วอะ
อยู่บ้านอันเงินเมียจีตันน่ะ กบโลหนึ่งสองแสนเอื้อย
อืมกบน้อยน่ะนะ
อืม
อะบูยสู้เลิกกันจักโมงซะคืนนี่นะ
เอาเสียงเอาเสียงลงหน่อยลูก
บ่
ฮะ
สู้เลิกกันจักโมงคืนนี่
โอ้ยกูลงมาเก้าโมงกว่าบ่
อืม
หัวเอามันไปพุ่นนะเฮ้ยอ้าวหัวมันไป
อืม
กุ้งมันใหญ่ห่อลงมาเมื่อคืนนี่คือบ่พามันไป
โอ้
เอ้ยแม่บอกเห็นอาหารมาให้บักไก่
อืม
ไปกับบ่ได้กินพอพี่ดึก
พ่อกับแม่มันบอกกินกระจาง
อืม
กูกินกุ้งท้องโต
อืม มากินน่ะกว่าหำ
ปลาน่ะ ปลาน่ะยังลายเหรอแล้วเนี่ยปลาฮิปกินจุ่มปลา
เป็นตอนนะปลานิ่นนะ
อืม อืม
อ๋อโอ้ยคันกูบ่อิ่มก็สิขึ้นมาอยู่ดอกอันนี้อาบน้ำแปรงฟันแล้วบ่ได้อยากหยังเว้าอีหลีเรื่องจริงๆอันนี้คันแปรงฟันแล้วแม่นบ่กินหยังเลย กินก็แม่นหายใจบ่ออกอีกแฮ่งกระเพาะขึ้นเนาะ แต่ข้าวก็ยังกินลดลงแหละคุมื้อนี้ กินบ่ได้อิ่มแล้วก็ยาโลด กินหลายพอกแทกปากทางซะยายายาพะ
หัวบริสุทธิ์แล้วเอง
อืมน้ำน้องน่ะดูดโบกหลายอีกเด้อนะเฮ้ย
อืม
ตกมือ
อืม
มันน้องร้ายนำกรอบกับไส้เลยเด้
ยุยๆๆๆๆๆ
มันตกแห้งตอนน่ะ
อาก็มาแหละ เฮาขึ้นไปปากซองบางค่ำนี่พี่น้องไปธุระ มาแล้วหักสิมายามบ่หรือว่าแนวใดบ่ได้แวะถาม
อืม
อีร้อยก็คือสิแล้วไอ้เละแล้วดำนาบ่หรือคือสิให้เขามาขอหรือจั่งใด คันเขามาขอก็เขาโทรหาพอกแท็กโลดแหละ เสียงหมู
นอนลงในแท็กแท็ก
เป็นได้เฮ้ยมึงไปเที่ยวลุงแตะจากมึงไปหาลุงแตะจักเถื่อนะ มึงไปหาลุงเตี่ยจักเถื่อนะ อืม ปองแขกก็ไปสองเถื่อแล้ว
มันบ่มีเวลาที่ไปไปโรงเรียน
มันไปกลางคืนพยานเขาเจ้าอยากอยู่อยากนอนบ่
อืมไปกัน
ไปจอบคนป่วยก็ได้
อืมไปกลางคืนไปเขาเจ้าอยู่จากนอนและยามเวียกเนาะ
อืม เฮาน่ะบ้านกินข้าวแลงเด้อพี่น้องมาขอบักพริกดิบ เจดำไปเฮ็ดแจ่ว
ไม่เจอกินยังไงก่อน
ลืม เอาซื้อจิหล่อมา ห้าสิบพัน ก็ห้าสิบโต โอ้กลัว
อ่ะไม่ใช่แม่เพื่อนว่าอะไรแค่
แม่บักเทนน่ะมันสั่งเอา สองสามร้อย โตผมมันนั่งใส่อยู่ตอนกูขึ้นมาน่ะ มันอาจารย์มันเอาหมด ร้อยโตต่ออัน
หาซื้อ
เออร้อยโตต่อห้าสิบมันก็พอกินแหละ
ร้อยโตต่อหกสิบพัน
ฮะหกสิบพัน
ขาเขามาส่ง
บ่
มันคอขามาส่ง
อายา
สามร้อยแล้วมันคอสิบพัน
กูบอกว่าสั่งเผื่อกูแหน่หกสิบพันกับประมาณเก้าสิบบาทพี่น้องเอ้ยสั่งเผื่อกูแหน่กูเอากูบ่ได้สั่งสั่งเผื่อมันบ่ได้กูเอาหมดว่าซั่นประมาณ สองสามร้อย โตนี่แหละ เลย
แล้วว่าอยู่เมื่อวานเนี่ยเราลงมาเนาะ
มันจะเอาเมื่อบ่
บ่ เอาเมื่อเออคือว่าเอาเมื่อตัวเผาเทนคุดน่ะกูเอากินคือว่าหรือจังใด บ่ได้ถามมัน
มาหูเมื่อเด้อ
<coughs> อืมเอ้ย
เหนียง
เอาไม้เท้ากินแน่
เอาไปไหมกุ้ง
มื้ออื่นสิพาไป อองไปเล่นน้ำห้วยมากอีนี่นะไปบ่
กุ้งชาวกินได้ไหมนี่
มาจินแน่จินแน่
เนี่ย
ว่าพื้นสี่สี่ให้นั่นดำเองมืออื่นนะบ้าบืนตืบเลยเฮ้ย
หาม
บ่ได้ดำเองนางเข้ามาซอยอีก
นางสิจ้างต่ออีกล่ะ
อืม
อื
อืม
ม
เอาไปให้แท็กกินน้ำ
ฉันไปเฮ็ดเองนะบ่ไหวดอก
พัวพัวโพซีว่าคันได้สำเก่ามื้ออื่นนี่ เที่ยงแล้วบ่จักเนาะ
อืม
คือว่า
เขาสิมาอยู่บ่ล่ะ
บ่ว่าพื้นดำหน้ากะก็เจ้า
มา
อื
ก็อืดเลยเนาะ
ม ไผก็อือได้คนงานก็ได้
อืม
อืม บ่ตีเขาเจ้าแหล้วเฮ้ยคนงานก็ได้
ได้จ่ายเงินเขาดิ
<coughs> เบิ่งอีน้อยๆผู้อายุสิบสองปีส่ำกฐินจนได้เงิน สี่ห้าพัน บาทเนาะ มันก็จนอิดโรยเลยเฮ้ยหาเงินซื้อโทรศัพท์ว่าซั่นโอ้ยจังแม่นมันเก่งลูกเขาเจ้า
อิ่มแล้ว อิ่มแล้วไปล้าง
อ่ะมาเนื้อ เราไปขาหน้าเนาะเราไปไทยหน้าหนึ่งเราไปขา โอ้ยลาวอ่ะ
เออกูเลยว่าสิมานั่งเบิ่งซื่อๆเด้อเฮ้ยทั้งไทยทั้งดำทั้งขาด
ลูกเคยมาเอากะ
โอ้เพิ่นละคาดท่า
บ่มีผู้ค้าผู้ไทยให้ยามลงเลาะบ่ายน่ะ
อะโกพี่น้องสภาพผัวยายแปร ขาดโซทะขาดท่าลูกเคยลูกเคยมาเอากะ
ถ้าถาลูกเคยนะได้พี่สิพาสู้อยาหวานเด้อกูสิพาผัวกับลูกเคยกูมาเห็นเอาหน้าสู้น่ะ
แปรน่ะ
อืม
โว้ย
กูละว่าว่าพออันอีใหม่ละว่าว่าพอดีแล้วลูกเคยกสินีปลาผัว
อืม
โอ้ยเช็ดมือ
กสิตายปลาว่ะ
อืม แม่นยายเป
เธอกับหัวได้เธออะ
อืม
ลงไปไทยอาซายายเอ้ยว่าโตบ่ทันได้หวานนะ
อืม อืม
เฮ้ยกันตัวเบิ่งขีบกับพี่จะมาตัวเตรียมกระปุกเผื่อได้เด้อ
พี่น้องเอ้ยสิแม่นสาด
ทงนี่ต้องกับมาดามมาโลดนี่เต้งบ่เฮ็ดดอก
อืม อืม อืม
แม่บักดำแล้วว่าว่าปีสิมานะเต็งสิเฮ็ดเอาแต่หน้าเต็งเฮ้ยเต็งยันผัวเต็งตายป่า
อืม
บ่ได้พี่อ่านก็ลงแห้งอะไรได้พี่อ่านข้ามนะ
พ่อบักดำนะ
อืม
อืม เฮ็ดเวียกเฮ้ย เฮ็ดกับรถกับรางเฮ็ดเวียกผัดอีกอย่างกินกันนะเฮ้ย กินมันเฮ็ดเวียกเมื่อยๆกินมันบ่ได้อยากกินข้าวเด้อ <coughs> บ่ได้สนใจกูเลยบัดกูมาแล่นนำหลังกู กูสิไปเล่นน้ำห้วยผู้เดียวกูอยู่ดอก บ่สนใจกูอีก
ลุงจอยว่าเขาหน้างามเลยนู้ทางเที่ยวมาเบิ่งเนาะเพิ่นว่า
อืม
ห้องบักเบอร์นะใส่พุ้ยเท่าได้เถื่อยังบ่ได้สั่งห้องซู เพิ่นว่า
อืม เออ เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องสิเล่าความชาวบ้านก่อน สบายดี <laughs>